อะไรทำอะไร ทำอะไรอะ
ทักทายทุกคน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ของปาล์ม วันที่ 47 นะครับผม วันนี้ผมได้ทำการตื่นสายครับ ตื่นกี่โมงเขาตื่นกี่โมง
ตื่นเที่ยงน่ะตื่น11 โมง โอ้โหไม่อยากให้อยู่ในกล้องเลยน่ากลัวมากเลย
<laughs> ตื่น 11 โมง แล้วก็ ตื่นมา render งานใหม่ แล้วก็อัพไปแล้วนะจ๊ะ อย่าลืมไปดูกันนะจ๊ะวากิว อะไรนะ เพลินแต่งหน้าวากิว A5 สุดอร่อย
เออ
โอ้
เลยถ้าจำไม่ได้อ่ะ
ยแคปชั่นแม่งมัวซัวต้นเหล็กนะ แล้วก็เสร็จก็ไปเซตไอ้นี่นิดนึง ไอ้ปั๊มน้ำ เดี๋ยววันนี้จะไปทำปั๊มน้ำต่อ เจอกัน เสร็จแล้ว โอ้ย
โอ้ยฝนจะตกวันนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำ
ไอ้บ้าเอ้ยฝนจะตก
<laughs>
จะมารีวิวนะจ๊ะ รีวิวยังไงดี เหนื่อย
รีวิวก่อน ปั๊มน้ำ กล้องอยู่ไหนนะ ตึ้งปั๊มน้ำ
<laughs> โอ้ยลำบาก เอาเป็นว่าอันนี้โซลาร์เซลล์ใช่ไหม จ่ายมาให้ปั๊มน้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
เขาพูดว่าโซลาร์เซลล์ใช่ไหมไม่ใช่ ติดโลกเขามา
<laughs> โอ้ยเฮ้ย อ่ะ อันนี้คือปั๊มนะจ๊ะ ที่ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ตรงนู้น แล้วก็ดึงน้ำตรงนี้ ขึ้นมาแล้วก็กระจายฟูลงตรงนี้ นั่นแหละ โอ้กว่าจะพูดรู้เรื่อง ไอ้ที่ใช้ถาดอันนั้นนะก็คือเผื่อฝนตกก็จะได้เก็บน้ำและอีกอย่างมันมีผักต้นนั้นนะที่เป็นเศษเหลือก็ไอ้สองต้นนี้มั้ง ที่มันไม่ได้น้ำ นั่นแหละครับ เดี๋ยวให้เบิร์นถ่ายดูความเท่ไปอาบน้ำก่อน มันสามารถสั่งผ่าน Siri ได้ด้วยไง เจ๋งอะ
แต่เพิร์ใช้ซีดีบาร์ไม่ได้ซีดีบาร์ไม่คุยกับเพิร์
มันเป็นของปาล์มอะโทษที <laughs> นี่คือข้าวกลางวันของพวกเรานะครับ
มะเขือเทศ
<laughs> กูกินหมดแล้วกูลืมถ่ายอีกแล้ว <laughs> กินหมดแล้วลืมถ่าย
อร่อยนะ
เอ้ยเดี๋ยวไปโชว์นี่โชว์ดีกว่า โชว์ไอ้นี่ดีกว่า ไอ้ปั๊มน้ำ
เอาอีกแล้วรถทั้งวันอีกแล้ว
ไม่ใช่แบบ test 30 วิไง แบบใช้หวัดดี Siri ให้เขาดู ไอ้นี่นี่นี่ดูดูดู หวัดดี Siri เปิดปั๊มน้ำ
โอเค เรียบร้อย
ไม่อยู่ข้าวเลยว่าอยากไปกินข้าวมากเลย
ดูจบแล้ว ที่รักก็ดูจบแล้ว ไอ้ Seven Lives of Ria นี่แม่งดีอ่ะพล็อตมันดีเว้ย
ดียังไงอ่ะ
คือถ้าเล่าแม่งก็จะ spoil อ่ะ
ไม่ spoil ดิเอาแบบดียังไง
ดียังไงคืออ่ะ
ทำไมถึงว่าดี
ถ้าเทียบกับ Business Proposal อ่ะมันไม่มีการอารัมภบทมาถึงแม่งใส่หมัดหนักเลยแบบ ฮุกอย่างเดียวป้างโป้งป้างโป้งป้างจบหนึ่งตอนไปตอนสองใส่หมัดหนักอีกโป้งป้างคือแบบ แล้วคือตอนสุด
เรื่องเลย
เนื้อเรื่องพูดไม่เนื้อเรื่องดีแต่พูดไม่ได้พูดนิดเดียวแม่งก็คือแบบรู้ทั้งหมดเลย แล้วก็ ความที่มันแบบด้วยความที่มัน ยังไงดีวะไอ้เหี้ยจะเล่ายังไงให้มันไม่ spoil ดีแต่ว่ามันดีในเรื่องดี sound ดี
พอแบบ
บท
อ้างอิงได้ไหมว่าคนที่ชอบดูหนังแนวไหนจะชอบดูเรื่อง
หนังแนวไหนอ๋อ ไซไฟ ไซไฟอาจจะชอบแต่มันมีความ Your Name นะมันมีความ Your Name นิดนึงอันนี้ไม่ spoil ด้วยเพราะว่าแม่งไม่ spoil แต่มันเป็นความ Your Name ลอง มัน refer ถึงกันน่ะซึ่งไม่รู้ว่า แต่เขาแอบคิดว่ามันผสมเว้ยเหมือนแบบผสมระหว่าง Sex Education กับ Your Name รวมกัน มันก็จะมีความแบบ Teen Age วัยรุ่นน่ะความวัยรุ่นกับ ความแบบไซไฟนิดหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งมันดี
ภาพดีไหม
ภาพเกือบดีว่ะ ภาพไม่เต็มภาพคือภาพบางช็อตมันแอบขัดใจอ่ะแบบไอ้เชี่ยมึงแบบมึงสมมติว่านี่อยู่ใกล้อย่างงี้ใช่ป่ะมึงควรจะแบบโฟกัสไปข้างหลังแบบสมมติว่าโฟกัสตรงนี้แล้วควรจะโฟกัสไปข้างหลังไอ้เหี้ยไปเสือกค้างแล้วข้างหลังก็เบลออยู่อย่างนั้นแล้วมันก็แบบอ้าวมึงไม่ได้จะเล่าเรื่องจุดนู้นเหรอวะอะไรเงี้ยมันแบบภาพมันเล่าเรื่องไม่ได้อ่ะ
แล้วเพลงอ่ะ
เพลงเหรอ เขาว่าเพลงที่มันเล่นอ่ะมันจะมีเพลงที่เล่นในนั้นอ่ะโคตรพังเป็นพังแบบที่เขาชอบแบบ
อืม อืม
เพลงพังแบบโดนใจเพลงที่แบบกลองมันตีง่ายๆแล้วแบบดังๆอ่ะ แต่ว่าส่วน sound ประกอบอ่ะ sound ประกอบจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ซึ่ง แอบตินิดนึงตรงที่มันไม่ธีมตรงที่มันไม่ธีมอย่างเช่น จุดเดิมที่มันควรใช้ให้เรา remind ถึงบางอย่างอ่ะ มันไม่ remind เว้ย น้อยไปตรงนั้นรู้สึกว่ามันน้อยไปนิดนึง สรุปใครดูก็ไปดูนะจ๊ะ ใครอยากดูก็ดูไม่อยากดูก็เรื่องมึง สัตว์ไม่จัดก็ได้ ไป พาเพื่อนไปร้านยา ไปเดินอิเกียต่อไหม สุชา
แล้วสุชาจะคอมเมนต์ไปบอก
พรุ่งนี้เลยนะ
<laughs> ไม่รู ว่าอยากไปเหรอ ไปก็ได้ ไม่ไปก็ได้
เนี่ยมึงดูถ้าพวกมึงได้รับคำตอบแบบเนี้ยพวกมึงจะทำยังไง เขาบอกว่าไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ถ้าไปแล้วรู้สึกอึดอัดก็โดนด่าอีกถ้าสมมติว่าไม่ไปแล้วแบบรู้สึกแบบมันโดนอีกมึงจะไปไหมเป็นมึงมึงจะไปหรือยังไงโธ่ เอานะไปร้านยาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปเจอที่รถนะจ๊ะ ไปอิเกียนะจ๊ะ
หล่อเท่
เราจะวาร์ปมาที่รถทำไมทั้งที่เราก็จะไปอิเกียอยู่แล้ว ทำอะไรอ่ะ
ว่า ไปอีเกีย
เอา ไปอิเกียอ่ะตบมือใหม่ เย็บเกต พาเพื่อนไปกินข้าวกันนะจ๊ะ
เพื่อไปกินข้าวแต่ปาล์มจะนั่งดู
กินด้วย ไปกินข้าวกัน วาร์ปมาแล้วนะจ๊ะ
อันนี้เห็นเพลินใช่ไหม
เห็นเพลินดิ
แอลกอฮอล์
รีวิวทำไม วันนี้เพลินเสกบ้างดีกว่า
คนเสกไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวรอดูคนกินข้าวมันไก่กับปาล์ม
เพลินเสกข้าวมันไก่ให้ดูหน่อย <laughs> ทำอะไรอ่ะ
เสก
จิ้มก่อนมันต้องจิ้มที่ไก่ก่อนจิ้มมือเดียว จิ้มที่มือขวา
นี่ไงมือขวา
<laughs>
จิ้มที่มือขวา
จิ้มที่มือขวานะพร้อมยัง ไม่ใช่หมายถึงเอามือขวาจิ้มลงไปที่ไก่ เอามือออกเอามือออก นี่มันทำแบบนี้เนี่ยหนึ่งสองแล้วก็เข้าใจป่ะอ่ะลองทำ
อ๋อ เป็นคาถาเหรอ
เออ
มายัง
เอาเลย
หนึ่งสอง
เฮ้ย เธอก็เป็นผู้ใช้คาถาพลังวิเศษเหมือนกันนะเหรอ
กินข้าวกัน
กินข้าวกินข้าว ข้าวมันไก่นะจ๊ะ อืม โอ้ คือถึงน้ำจิ้มสุดยอด
เอาว่าทุกอย่างมันแบบดีนะ
อืม ไปกินข้าวอ่ะ
มีองุ่นด้วยต้มองุ่นปะนี่ต้ม นี่ตัวอะไรต้มอะไรไม่รู้ขนม ขนมเค้ก นี่ข้าวเตาอบ นี่ไม่ใช่เตาอบนี่ข้าวเตา อืม เป็นไง
ดี
ดีปะ
ล้างจานล้างจาน
เปิดก๊อก
กินน้ำมากินน้ำเหนื่อย <laughs> เอิญ ทำไมอยู่ๆมาอีเกีย ใครเป็นคนชวน <laughs>
อยากกินขนมว่ะ
เฮ้ยแต่เพลินกลับไปนี่เพลินต้องทำไอ้นี่นะ
อ๋อเดี๋ยวคนจะต้องเดินต้นไม้หมดเลยมันจะแบบ
เปลี่ยนต้นไม้อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนบอนไซด้วยทีเดียว ปิดก็
ปาต้องเอาดินให้เพลินอ่ะ
ได้ดิปิดกล้องให้หน่อยได้ไหม